ไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ในการจัดกิจกรรมส่งสุขปีใหม่ส่งใจในวันเด็กนะคะ โรงเรียนเทศบาล 3 บ้านกุนุงจะนอง ได้จัดกิจกรรมส่งสุขปีใหม่ส่งใจวันเด็ก สร้างรอยยิ้มพัฒนาศักยภาพเด็กไทย และมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านกุนุงจะนองอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายใช้วงนิตยลับ นายกเทศมนตรีเมืองเบตงได้เปิดโครงการจัดงานส่งสุขปีใหม่ส่งใจวันเด็กประจำปี 2569 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถความพิเศษในด้านต่างๆ ต่อสาธารณชน เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มนักเรียน ครูผู้ปกครองและชุมชน ให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ตลอดจนการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสและขวัญกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม มีกิจกรรมไฮไลท์นะคะ คือการจับสลากมอบของขวัญรางวัลพิเศษ ให้แก่เด็กๆ ผู้โชคดีสร้างความสนุกสนานตื่นเต้นไปทั่วทั้งห้องประชุมค่ะ
นายอุกฤษเต็งมีศรีผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านกุนุงจานองกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้เปรียบเสมือนการส่งมอบความสุข และกำลังใจแก่เยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาเมืองเบตงในอนาคต การเห็นเด็กๆได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์และได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ถือเป็นเป้าหมายหลักที่ทางเทศบาลมุ่งสนับสนุนมาโดยตลอดครับ